ตอบแล้วปัญหาที่ ทำเอาใครหลายคนแอบงงไปตามๆกัน เมื่อดีเจสาวอารมณ์ดีต้นหอม ศกุนตลาเทียนไพโรจน์ได้โพสต์ข้อความประกาศยกเลิกการขึ้นคอนเสิร์ตที่ประเทศออสเตรเลียทันที ล่าสุดมีโอกาสได้เจอศิลปินหนุ่มตั้ม วราวุธโพยิ้มที่มาร่วมงานปรากฏการณ์วันสนั่นจอครึ่งปีหลัง 2023 และคือผู้ที่มีรายชื่อขึ้นคอนเสิร์ตในประเทศดังกล่าวด้วย จึงได้ถามถึงปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเจ้าตัวก็ได้เล่าว่า ปัญหานี้เกิดจากฝั่งพี่หอม โดยตรงทางคนจัดงานที่ออสเตรเลียเขาเชิญพวกเราไปเล่นคอนเสิร์ตที่นู่นมี 5 คนมีผมพี่ซานิพี่บอยพี่สนุพี่ต้นหอม และปอนบคอนเสิร์ตก็เลื่อนมา แล้วการเลื่อนมาเป็นการเลื่อนแบบไม่มีกำหนด แล้วพี่ต้นหอมเป็นคนที่เต็มที่กับงาน แกได้มีการไปทำ backing track เป็นการลงทุนเพื่อที่จะไปงานนี้ ซึ่งได้มีการแจ้งกับทางผู้จัดงานแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ ซึ่งได้มีการตกลงกันไว้ แต่ด้วยพอเลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนดและดูท่าว่าอาจจะไม่เกิดด้วยมั้งเงิน ที่พี่ต้นหอมลงทุนไปก็อาจจะไม่ได้พี่หอมเลยโพสต์แบบนั้นไป ผมถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพี่ต้นหอมด้วยเขาก็เราว่ามีคน DM มาหา เขาซื้อตั๋วไปแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับเงินค่าตั๋วกลับคืน